สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะน้ำค่ะ
แพรค่ะ
ค่ะลูกค้าค่ะวันนี้เรามาดูรีวิวนะคะ เป็นชุดจั๊มสูทรวมผ้านะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP น้ำหนัก 45 กิโลราคา 7,000 บาทค่ะจำนวนตัวอยู่ที่ 120-150 ตัว ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวนะคะ ประมาณ 46 บาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเริ่มต้นวันอาทิตย์ของเรานะคะลูกค้าจ๋ากับรายการแรกค่ะเป็นหมวดจั๊มสูทรวมผ้าลูกค้าจ๋านี่ มาตัวนี้ลูกค้าจ๋าน่ารักน่ารักเลยนะคะลูกค้าจ๋าเป็นแบบเอียมก็มีลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นจั๊มสูทที่เป็นสายเดี่ยวเป็นแขนกล้ามก็มีนะคะลูกค้าจ๋ามีค่าคละรูปแบบมาเลยนะอะอย่างตัวนี้เป็นแขนแบบคล้ายๆแบบเป็นแต่งระบายสีแดงนะคะลูกค้าจ๋าหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์นะคะลูกค้าจ๋าเป็นรวมผ้าด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าค่ะใครที่บอกว่าถามหางานแฟชั่น อยากได้งานแฟชั่นไปขายลูกค้าค่ะหมวดนี้เป็นอีกหมวดที่แนะนำ
ใช่แล้วค่ะ
ใครที่สนใจสามารถ CF ได้เลยเป็นชุดจัมสูทยิ่งใครที่เปิดขายความหลากหลายนะ ลูกค้าจะเอาหมวดนี้ไปติดร้านได้เลย
ใช่แล้ว
จะขายเสื้ออยู่แล้วก็ได้
ได้จ้ะ
ขายกางเกงอยู่แล้วก็ได้
ค่ะ
ขายกระโปรงอยู่แล้วก็ได้
ก็ได้
ขาดไม่ได้จัมสูทค่ะลูกค้าจะเอาไปด้วยนะคะ
จริงค่ะ
Uniqlo จ้า
จริงนะลูกค้าจ๋าคือขาดไม่ได้เลยเพราะว่าตัวนี้แบบใส่ง่ายนะ
ใช่ค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่แบบชอบเป็นแขนตุ๊กตาเป็นแขนสกุดลูกค้าจ๋าก็มีนะสามารถใส่ตัวเดียวได้เลยอย่างตัวนี้ลูกค้าจ๋าครบจบเลยออกจากบ้านได้เลยแค่ใส่ตัวนี้นะหรือว่าลูกค้าท่านใดที่แบบซื้อเป็นสายเดี่ยวไปนะคะลูกค้าจ๋าจะเอาไปใส่กับเสื้อยืดก็ได้นะเสื้อยืดเสื้อแขนสั้นได้หมดเลยนะคะ
ได้เลย ดูค่ะน่ารักเนาะ
นี่ตัวนี้
น่ารักลูกค้าจ๋าเป็นโอเป็นเอียมนะคะ
ใส่เดี่ยว ใช่
เขาเรียกคล้ายๆเอียมอะเนาะมีติดมานะคะลูกค้าจ๋าน่ารักมากนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะน่ารักน่ารักเลยแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เจอไปตัวนี้จะเน้นไปขายาวนะลูกค้าจะขายาวขา2ส่วน5 ส่วนนะคะลูกค้าจะสำหรับขาสั้นตัวนี้จะมีเป็นอีกหมวดนะถ้าลูกค้าสนใจเป็นแบบจั๊มสูทสั้นลูกค้าจ๋าตัวนี้มีอีกหมวดหนึ่งนะคะลูกค้าจะสามารถขอดูรีวิวได้เลยนะคะ
โอ้โห ดูค่ะ ใช่ค่ะทำไมเขาน่ารักมาก
มันน่ารักอ่ะ
น่ารักมากลูกค้าค่ะ
ใช่
แฟชั่นที่แท้ทรูค่ะ
นี่
ใครชอบขายงานแฟชั่น ลูกค้าขาตัวนี้เลยแนะนำนะคะ แนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋า7,500 7,000 บาทเท่านั้น
7,000 บาท
เพิ่มราคาให้ลูกค้าแสลงเห็นสวยก็จะเพิ่มราคาอย่างเดียวเลย
<laughs> ไม่ได้เด้อ
7,000 บาท ลูกค้าจ๋าซื้อเยอะลดเยอะด้วย
ถูกต้องค่ะ
ซื้อ 3 กระสอบเรามีส่วนลดให้ด้วย 1,000 บาทนะคะ ได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัคของเราแล้วคือเป็นแล้วเป็นเลยนะคะลูกค้าจ๋าไม่มีวันหมดอายุแน่นอนนะลูกค้าจ๋าเป็นเมื่อ10 ปีที่แล้วตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะสำหรับลูกค้าท่านใดที่เป็นลูกค้าเก่าจำได้ว่าเคยซื้อนะคะลูกค้าจ๋าทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ว่าพี่เป็นสมาชิกหรือยังพี่เคยซื้อมาประมาณ2 3 4 5 6 ปีที่แล้วนะคะลูกค้าจ๋าสอบถามข้อมูลได้นะลูกค้าจ๋าหรือว่าลูกค้าใหม่ลูกค้าจ๋าสามารถซื้อให้ครบ 20,000 บาทใน1บิลก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าได้ส่วนลดด้วย 1,000 บาทนะคะหรือว่าจะสะสมยอดก็ได้ แต่ต้องเป็นภายในเดือนนะคะลูกค้าจ๋าก็คือ1เดือน ได้ครบ 20,000 บาท ตัวนั้นก็มีส่วนลดด้วย แต่ว่าสามารถสะสมยอดรวมบิลได้นะคะ
ใช่ค่ะดูค่ะต้นทุน 46 บาท
นี่
ทำไมต้นทุน 46 บาทคนเลิศขนาดนี้
ก็สวยนะ
ลูกค้าค่ะขายตัวละ200 250
ใช่แล้ว
ตัวละ 300 350ค่ะลูกค้าจ๋าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่กลุ่มแล้วแต่ตลาดด้วยแต่อยากบอกว่าทำราคาได้จริงๆสำหรับตัวนี้
ใช
ที่สำคัญขาย่ง่ายด้วยลูกค้าขายตัวเดียวจบ ไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อเสื้อซื้อกางเกงแยกต่างหากนะคะลูกค้าจะเอาตัวนี้ไปขายเลยจบเลยค่ะลูกค้าจ๋าตัวเดียว
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าแบบกางเกงตัวหนึ่งก็ประมาณ399
แนะนำ อ่ะ
เสื้ออีกประมาณ259ลูกค้าจ๋าประมาณ600-700แล้ว ซื้อจัมสูทตัวเดียวจบเลยประมาณ250 บาท
ใช่ค่ะ
ตัวเดียวจบคุ้มๆเลย
แต่จริงๆนะราคาที่คิดในใจนะ250จริงๆลูกค้าจ๋า250แล้วแต่ว่าบางตัวนี้สามารถอัพไปถึง300เลยนะ
วี ใช่แล้ว
สามารถทำราคาได้ค่อนข้างดีค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับงานจัมสูทนะคะดูค่ะตัวนี้อันนี้เป็นเอียมนะคะคล้ายๆเอียมหาเสื้อมาแมทสักตัวหนึ่งเลิศเลยนะคะ
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวก็ได้
อ่ะได้
สีครีมสีดำลูกค้าจ๋าหลากหลายสีหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์
อุ๊ยอันนี้ไม่น่าหลุดสงกรานต์มาเลยเนาะ
ไม่น่าพลาด
ไม่น่าพลาดอันนี้เป็นคล้ายๆผ้าล่มค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อคล้ายผ้าล่มแต่สีคือแสบซวงมาก
นี่สีอ่ะ ชอบ ใส่กับเสื้อบัคสีเขียวเหรอ
เอาได้ ได้เลยเห็นมาแต่ไกลเลยนะคะ
เราต้องเด่นนะลูกค้าจะมองเห็นแต่ไกลเลยนะคะ
เราต้องเด่น หรือว่าจะเป็นสีดำแบบนี้ค่ะลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้เนาะใครที่เป็นสาวออฟฟิศใส่ทำงานได้เลยนะ
นี่ผ้าสวยมากเลยลายผ้าเขา จริงค่ะ
สาวออฟฟิศใส่ชุดจัมสูททำงานได้เลยนะคะ
แบบสำหรับแบบบริษัทไหนที่แบบเขาไม่ได้ฟิกเรื่องการแต่งตัวแบบต้องใส่ยูนิฟอร์มนะ
ใช่ค่ะ อุ้ยแพรดูค่ะทำไมนี้เข้าเหมาะกับพี่จังสวยเนาะ
อุ้ย สวยอ่ะ วิใส่ได้เลยนะ
ใส่ได้นะลูกค้าจ๋าตัวนี้นะน่าจะใส่ได้
เป็นงานญี่ปุ่นก็จริงลูกค้าจ๋าแต่ไซส์คือแบบใส่ได้เลยนะลูกค้าจ๋ามีหลากหลายเลยตั้งแต่ S M L XL เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจากค่ะมาเลยที่สำคัญตัวนี้เป็นเกรด A นะคะลูกค้าค่ะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง 5-15% ขาดเปื้อนดำมีเจอแต่จากที่หยิบมาทำไมสวยจังเลิศทุกตัวเลย
อุ้ย ตัวนี้สวย
นี่ถ้าเอวสัก28 29นี่จะซื้อไว้ใส่เองนะทั้งกระสอบเลยนะคะ
จริงหรือเปล่า
จริง
ขอแบ่งหน่อย
เพราะว่าสวย
ขอแบ่งหน่อย
ชอบค่ะลูกค้าจะไอ Uniqlo จ้า
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าจะซื้อไปขายเองก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะไปหารกับกลุ่มเพื่อนก็ได้อาจจะแบบจับกลุ่มก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าทำธุรกิจร่วมกัน
อุ้ย
อาจจะมีแบ่งไว้ใส่บ้างแล้วก็เอาไปขายบ้างลูกค้าจ๋าคือคุ้มเลยใส่เองด้วยขายเองด้วยนะคะ
ดูตัวนี้แพรค่ะต้นทุน 46 บาทนึกว่าซื้อมาตัวละเป็นหลักพันลูกค้าค่ะให้ดูผ้าใกล้ๆค่ะเนื้อผ้าดีมากคล้ายๆคล้ายๆผ้ากำมะหยี่ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้สวยมากเอาจริงๆถือกระเป๋าสักใบนะ
นี่ยังไงเอ่ย อุ้ย สวยอ่ะ อ่ะ
รองเท้าส้นสูงสักคู่นะตัวนี้คือจบแล้ว
ถูก จึ้ง
จึ้งสวยเลิศแบบตัวแม่ตัวมัมมากนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ สุดๆบอกเลยคือแบบดีมากนะลูกค้าจะมีเป็นเอียมติดมา1ตัวนะคะลูกค้าจะ
สวย หรือว่าจะเป็นแบบนี้ค่ะแพร
เป็นเอียมก็น่ารักนะจำ
เนาะน่ารักหรือจะเป็นแบบนี
ใช่ ช่ว้งซัมเมอร์
ใคร สดใสมาก
ไปทะเลแบบเดินชิลๆก็ได้
อะไปทะเลอีกแล้วนะ
ช่วงนี้ร้อนอยากไปทะเล
เจอลายๆไปแต่ทะเลไปน้ำตกก็ได้อะ
ไปไม่ได้เดี๋ยวกิ่งไม้เกี่ยวขา
ทะเลร้อน สดใสหรือว่าแบบนี้ค่ะคุมโทน Walking Woman ค่ะลูกค้าจ๋า
อาจจะแบบสำหรับใครที่ชอบแบบโทนสีพื้นเรียบๆลูกค้าจ๋าในนี้ก็มีนะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นแบบกลุ่มที่ชอบลวดลายสดใสสดใสลูกค้าจ๋ามีเช่นเดียวกันในนี้มีคละมาเลยหลากหลายแฟชั่นนะคะลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นชิคหมีแบบนี้เป็นแขนประมาณช่วง สามส่วนสี่ส่วนลูกค้าจ๋ามีมานะคะ
สวยวิแพรตัวนี้เป็นคล้ายๆผ้ายืดคล้ายๆผ้าสเปนเด็กแต่ทำไมน่ารักเนาะดูค่ะ
อุ้ยมันน่ารักจัง
น่ารักใส่เกาะอก
ใส่กับ กระโอก
ใช่น่ารักเลย
หรือว่าสายเดี่ยวก็ได
อ่ะก็ได้เหมือนกัน
้ เป็น crop เป็น sport bra ใส่ได้หมดเลยอะลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นเสื้อยืดสีขาวก็ได้นะคะ
ได้หมด วิอันนี้เป็นเอียมค่ะเป็นเอียมกางเกงค่ะสีมินิมอลมาก
สวยเลยอะ
ลูกค้าค่ะสีเขียวน่ารักมากสีเขียวแบบเขียวเขาเรียกเขียวอะไรเขียวอ่อนอ่อนอ่ะเขียวโทนพาสเทลอ่ะลูกค้าจ๋า
เขียวหม่นไปทางพาเทล
เขียว เขียวพาสเทลละกัน
ก็จะมีหลากหลายโทน
ใช่ค่ะสวยๆนะอุ้ยอันนี้เป็น คล้ายๆเนื้อผ้ายีนเดนิมค่ะลูกค้าค่ะแต่เป็นสีเข้มอู้สวยมากตัวนี้สวย
เนื้อผ้าแบบหลากหลายเลยนะผ้ายืดผ้าคอตตอนผ้ายีนผ้าสเปนเด็กลูกค้าจากผ้าซิลชีฟองก็มีนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าจากในนี้คือแบบรวมผ้ารวมมาให้หมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะเอาทำไมพอน่ารักทุกตัวเลยอะเอาจริงๆชอบทุกตัวเลย
ใส่แล้วเราก็หาทางออกไม่เจอนะ
ใช่ ตัวนี้เดี๋ยวนะหาทางนิดนึง
อ๋อตัวเองใส่ผิดด้านหรือเปล่า
อ๋อต้องใส่อย่างนี้ปะ
ยังไงเอ่ยเป็นเบี่ยงเหรอ
อ๋อเป็นเบียง
อุ้ยเก๋อะ
แล้วก็ไปใส่คล้องคอซะเมื่อกี้
เราก็คิดว่าเป็นของคอ
ใช่อุ๊ยเก๋นะใส่กับเกาะอกค่ะอันนี้เบี่ยงข้างนึงค่ะลูกค้าค่ะแล้วก็ใส่กับเกาะอกนะ
วิเก๋จัง
อ๋อ
หรือว่าจะเป็นเรียบๆแบบนี้ลูกค้าจะลายตรงนะลูกค้าจะใส่ได้เหมือนกันนะคะลูกค้าจะใส่ทำงานใส่ไปเที่ยวหรือจะใส่ไปแบบนู่นนั่นนี่ติดต่องานได้หมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะมีเป็นเอี้ยมกางเกงติดมาด้วยนะลูกค้าค่ะแต่ว่ามากน้อยแล้วแต่กระสอบแต่ก็ยังสวยนะ เอาเสื้อมาแมทสักตัวหนึ่งคือจบเลยค่ะลูกค้าค่ะแนะนำเลยหมวดนี้
ใส่ได้
7,000 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า 7,000 บาทเท่านั้นนะคะต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวมัน46 บาทลูกค้าค่ะได้น้ำหนัก45 กิโลไปเลยได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ45 กิโลนะคะอุ้ยสวย
สีขาว
อุ้ยทำไมตัวนั้นสวยจัง
โอ้โห เป็นแบบ แหวกหน้าด้วย
สีขาวคุณหนูมา
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเขามีแบบฟองน้ำให้ด้วยนะตัวนี้คือใส่ตัวเดียวได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าสวยมากคุณหนูแบบ
ก คุณหนูเลย
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
แพ้พี่มาอีกแล้วอัดพีชทำไมพี่ชอิบงานอัดพีชจัง
ว มันดูแบบสบาย
ใช่ดูสบายดูไฮโซอ่ะ
ดูสบาย จริงค่ะ
ดูใส่แล้วดูแพงลูกค้าค่ะงานอัดพีชตัวนี้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆงานอัดพีชตัวนี้สีครีมค่ะสวยมากค่ะลูกค้าค่ะงานอัดพีชตัวนี้นะคะแนะนำเลยนะคะ
หรือจะเป็นสีขาวตัวนี้
ค่ะ
อีกสักหนึ่งขาวค่ะ
อ่ะอีกสักหนึ่งขาวอุ้ยสวย
ลูกค้าจ๋าสวยอุ้ยเป็นใส่เดี่ยวปรับไหล่ด้วยค่ะลูกค้าจ๋าแบบนี้เลยนะ
อุ้ยอันนี้ปนน่ารักน่ารักเนาะ
สวยๆน่ารักน่ารักเลยใช
ส่ไตล์น่ารักน่ารักสีขาวนะคะน่ารักน่ารัก
อุ้ยมีหลากหลายสไตล์เลยอาจจะเป็นแบบ working woman สายทำงานสายลุยมีมาสายน่ารักหวานหวานสดใสลูกค้าจ๋าก็มีหรือจะเป็นแบบเปรี้ยวๆซ่าๆลูกค้าจ๋าสาวเซ็กซี่ในนี้ก็มีเหมือนกันนะลูกค้าจ๋าครบทุกรสเลยสำหรับแบบคุณผู้หญิงนะคะลูกค้าจ๋าสามารถแมทได้หลากหลายเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะสวยๆกันเลยทีเดียวนะคะ 7,000 เท่านั้น ลูกค้าจ๋าเน้นย้ำอีกรอบนะ 7,000 บาทเท่านั้นอุ้ยแพรตัวนี้น่ารัก
อุ้ยอันนี้เหมือนผ้ากำมะหยี่เลย
เขาเป็นสีดำนะแต่ว่าดูค่ะ น่ารักเนาะเป็นแบบแฟชั่นนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ ตัวนี้ก็ใส่ได้
อุ้ยตัวนั้นก็สวย
พอดีขาเลย
อ่ะสวัสดีค่ะ ได้เลยใช่ไหม
ตัวนี้ได้พอดีขาเลยค่ะลูกค้าจ๋า
อ๋อแต่ว่าจะบอกลูกค้าว่าเรื่องความสูงนะไม่ต้องกังวลเลยค่ะลูกค้าค่ะแพรสูงเท่าไหร่คะ
ว้า 153
153นะมีบางตัวแพรใส่ได้นะคะ
150 ใส่ได้
พี่ว่าสตาร์ตตั้งแต่150เลยนะ
ใช่
อันนี้น้ำสูง160นะลูกค้าจ๋า
ถ้า150ก็ใส่ส้นสูงเพิ่มไป
ได้
สัก12 นิ้วนะคะ
แต่ว่าพี่ว่าประมาณ150ขึ้นใส่ได้นะคะลูกค้าจ๋า 150 160 นะคะลูกค้าจ๋า170อาจจะเป็นบางตัวนะคะ
กำลังพอดีเลย ใช่ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องความสูงความยาวลูกค้าจ๋าไซส์ไทยแบบคนไทยใส่ได้นะลูกค้าจ๋าแล้วก็เรื่องไซส์ช่วงเอวช่วงอกลูกค้าจ๋าตัวนี้มีแบบ S M L XL เลยนะลูกค้าจ๋าสามารถใส่ได้หมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าบางตัวเหมือนน้ำจะใส่ได้ด้วยนะลูกค้าค่ะน้ำประมาณ
ใช่
2-3 XL อ่ะมีบางตัวเหมือนจะใส่ได้ด้วยอุ้ยตัวนี้น่ารักมากเป็นผ้ายืดสีน้ำตาล
เก๋ๆอ่ะ
อุ้ยสีที่โดนใจ
วิ Uniqlo ไม่ได้ดูแบรนด์ให้ลูกค้าเลย
<laughs> พี่ดูอยู่นะ
ตัว สีเทาที่วางอยู่ก็ Uniqlo นะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็ตัวนี้ก็ Uniqlo เหมือนกันนะคะ
แกไม่ดูแบรนด์ให้ลูกค้าเลยอ่ะ
กำลังแบบตื่นตาตื่นใจกับแฟชั่นของเขา
ก็ตื่นใจ มาแล้วสีในดวงใจของพี่ ดูค่ะชมพูค่ะลูกค้าจะ
ชมพู
สวยมากลูกค้าอยากใส่ตัวนี้ <laughs> ทำไมสวยจังสีแบบ สีหวานมากใส่แล้วหวานเลยลูกค้าค่ะสีนี้สวยมากอุ๊ยอันนี้ไปคู่กัน
อุ๊ยมันน่ารักมาก ใช่ อ่ะเอามาคู่กันหน่อย
สีแนวพาสเทลเหมือนกัน
อุ้ยแบบเดียวกันไหม
คล้ายๆค่ะเพอุ๊ย
คล้ายๆคล้ายๆ
คล้ายๆคล้ายๆกันนะคะลูกค้าจ๋าดูค่ะสีสองตัวนี้อุ๊ยสีน่ารักมากขออีกตัวหนึ่งค่ะแม่ค่ะ
อ่ะอีกสักหนึ่งตัว
พี่ขออีกตัวหนึ่งนะคะสี3ตัวนี้ไปด้วยกันได้เลยใครชอบแนวนี้แฟชั่นเหมือนกันด้วยดูค่ะเป็นสายเดี่ยวเหมือนกันสีอุ้ยน่ารักเนาะ
น่ารักน่ารักเลยนะลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้สามารถ CF กระสอบนี้ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าได้ตามที่เรารีวิวครบทุกตัวแน่นอนนะคะลูกค้าจ๋าทั้งไลฟ์เลยนะ
ใช่ค่ะหยิบไปชิ้น2ชิ้นไม่มีแน่นอนเพราะว่าของเราเป็นระบบบริษัทค่ะดูค่ะสีน้ำตาลแบบนี้หรือจะเป็นแบบ
ก็เลิศลายๆแบบนี้สองตัว
อ้าวลายเหมือนกันสู้เหมือนกัน
มาค่ะ
ลายลายไปค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆเลยเอาจริงๆนะตั้งแต่หยิบมาสวยทุกตัวเลยอ่ะ
สวยทุกตัวเลยอยากได้ทุกตัว
สวย เนาะ
จริง
นี่ถ้าใส่ได้อยากใส่ทุกตัวเลยอันนี้เป็นยีนค่ะลูกค้าค่ะเป็นผ้ายีนนะคะ
ใส่ยังไงนะ
อะไรจ๊ะหาทางเข้าไม่เจอ
หาทางก็ไม่เจอ
หาทางเข้าไม่เจอ
ช่วยด้วยค่ะหาทางก็ไม่เจอ
อุ๊ยแพรอันนี้ไฮโซมาก
ยังไงเอ่ย
ข้างหน้าเป็นแบบนี้ลูกค้าค่ะข้างหลังแหวกนะคะตัวนี้ไฮโซมากสวยเลยนะคะแนะนำค่ะลูกค้าจ๋า
อ๋อ
อะไรจ๊ะ
หาทางเข้าไม่เจอ
หาสายไม่เจอ
ใช่ หนูหาสายไม่เจอค่ะลูกค้าจ๋าแต่แบบแฟชั่นคือแบบหลากหลายเลยนะสำหรับใครที่สนใจลูกค้าจ๋าขายอยู่แล้วเล่นงานคุณผู้หญิงอยู่แล้วอยากแนะนำเลยนะเปิดใจเอาตัวนี้ไปลองนะคะลูกค้าจ๋าคือแบบคุ้มๆแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะใครชอบงานแฟชั่นนะต้องตัวนี้เลยนะคะสวยๆเลยนะคะอันนี้170ใส่ได้170 175ลูกค้าค่ะตัวนี้ใส่ได้นะคะยาวๆแบบนี้ใส่ได้นะคะจะมีทั้งยาวทั้งสั้นนะลูกค้าค่ะค่ะมาอุ้ยทำไมน่ารักจัง
ได้ อุ๊ยอันนี้น่ารัก อยู่ดีๆก็เซ
น่ารักมากตัวนั้น
ใช่ตัวนี้น่ารักน่ารักเลยนะคะลูกค้าจะแต่งระบายด้วยนะคะ
อันนี้ค่ะแพรค่ะบ้านเราบ้านเราบ้านเรา
อุ้ย เรามันแบบ
สีแบบลายสก๊อตโอ้เลิศนะตัวนี้
ใช่ สวยนะ
ใส่เสื้อสีขาวสักตัวเลิศนะสวยเลย
หรือจะเป็นสีดำก็ได้ลูกค้าจะ
ได้เหมือนกัน
สวยๆเลยนะลูกค้าจะชอบกระสอบรีวิว CF กระสอบรีวิวได้เลยค่ะหรือว่าจะเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะลูกค้าจะเรามีพร้อมจัดส่งนะคะลูกค้าจะสามารถ CF ได้เลยนะยิ่งใครที่เป็นแบบสายรุ่นเองเปิดเองลูกค้าจะสามารถ CF เป็นกระสอบใหม่ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะเดี๋ยวขอคนละอีกสัก3 4 5 6 7 8 ตัวนะคะ
หมดกองพอดี
หมดพอดี อ่ะอันนี้เดี๋ยวเรารีวิวให้ลูกค้าดูกันประมาณคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวในส่วนที่เหลือเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูเพิ่มเติมดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะลูกค้าค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะเป็นจัมสูทนะคะลูกค้าจ๋ารวมผ้านะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP ค่ะน้ำหนัก 45 กิโลราคา 7,000 บาทนะคะจำนวนตัวค่ะอยู่ที่ 120-150 ตัวต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวนะคะประมาณ 46 บาทเป็นสินค้าเกรด A ของทางบริษัทบัคค่ะ
ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อบัคเราได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาที่บริษัทได้ค่ะบัคเราเปิดทุกวันเลยค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะ ฝากติดตามอีก2ช่องทางเป็นช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ